สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ วันนี้อาจารย์กำลังดูนะคะว่าวันนี้จะอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ หัวใจอาจารย์ก็วาดเองนะคะ วาดเองแล้วก็สุ่มหยิบขึ้นมานะคะ อ่ะ เราพอจะมองเห็นพระเอกแล้วนะคะค่ะ วันนี้เหมือนอาจารย์หยิบหัวใจมาน้อยไปหน่อยนะคะ ไม่มีรูปนางเอกนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรพอจะเห็นภาพนะคะ วันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่าง จริงๆแล้วทุกคู่ค่ะ แตกต่างกันอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ต่างพ่อต่างแม่ถูกไหมคะ เลี้ยงดูแตกแตกต่างกัน บางคนก็เรียนจบสาขาหนึ่ง บางคนก็จบอีกสาขาหนึ่ง หรืออาจจะจบสาขาเดียวกันก็ได้ แต่มันมีนิสัยที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความคิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเลยก็ได้ แต่ว่า จักรวาลก็เหวี่ยงเนาะ ก็ทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ อ่ะ ก็น่าจะเป็นรักในความต่างนี่แหละนะคะ แล้วก็จะดูซิว่าสัมพันธภาพของทั้งคู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้ ภาพ ผู้ชายนะ พระเอกที่อาจารย์หยิบขึ้นมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพระเอกที่อาจารย์ชอบเหมือนกันนะ พระเอกคนนี้นะคะ ก็จะน่ารักทีเดียวเลยนะคะในในเรื่องนี้นะคะ พระเอกคนนี้เนี่ยจะเป็นนักกีฬานะคะ เป็นนักกีฬาคริกเก็ตค่ะ เอ่อ กีฬาคริกเก็ตเนี่ยเคย เคยเห็นใช่ไหมคะ ที่มันจะเป็นเกมที่มีการที่ที่แบบใช้ไม้ตีแล้วก็มีลูกบอลเล็กๆนะคะ มันก็จะเล่นกันแบบสองทีมเนี่ย ก็จะมีผู้เล่นประมาณแบบสิบเอ็ดคนนะคะ แล้วก็จะมีการตีนะ ก็ตีเอา เอาใช้ไม้ขนาดเล็กไม้เบลเนี่ยนะคะ ก็ตีนะคะแล้วก็ คนที่คนที่เวลาลงแข่งเนี่ยก็จะเท่มากนะคะ แล้วก็ คนแบบแล้วก็แฟนๆที่เชียร์ก็จะกรี๊ดนะคะ ก็จะเป็นเกมที่แบบพลิก เขาเรียกว่าท้าทายนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกนะคะ ก็สนุกทั้งคนเล่นแล้วก็คนเชียร์ค่ะนะคะ ซึ่งพระเอกในเรื่องเนี่ยก็มีความเป็นดาวนะคะ ก็เรียกว่าได้รับความนิยมนะคะ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของนักคริกเก็ตว่าอย่างนั้น เรียกว่าทั้งหล่อทั้งรวยสาวกรี๊ดค่ะนะคะ นี่ก็คือลักษณะของของพระเอกนะคะ ทีนี้ ตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเจอกับนางเอกนะคะ ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยฐานะทางบ้านดีอยู่แล้วรวยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้เงินแบบ สบายเลยนะคะ ส่วนนางเอกเนี่ยมาแบบตรงกันข้ามค่ะ นางเอกจริงก็น่ารักอะนะคะ แต่ว่าเกิด เกิดแบบฐานะก็อยู่แบบชนเป็นผู้หญิงชนชั้นกลาง จะใช้เงินก็ต้องคิดในขณะที่ เอ่อ พระเอกเนี่ยก็จะใช้เงินแบบโปรยเลยนะคะ เห็นเงินไม่ได้มีค่าเลย เรียกว่าเกิดในตระกูลเศรษฐีว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อทั้งคู่มาเจอกันเนี่ย มันก็เหมือนเป็นคู่กัดกันนะคะ นะคะ ก็มีเป็นคู่กัดกันเลยนะ ก็เป็นคู่ที่แบบว่า เจอกันทีไรทะเลาะกันทุกที แรกๆนี่คือแบบเหมือนเกลียดกันเลยนะคะ แต่ในที่สุดเนี่ย มันก็มา ชอบกันนะเนาะ พระเอกเนี่ยก็รู้สึกชอบนางเอก แต่ก็ไม่ได้แสดงความรักกับนางเอกนะคะ เจอทีไรก็หาเรื่องทะเลาะชวนทะเลาะ นางเอกก็เหมือนกัน ปกตินางเอกจะเป็นคนสุภาพ แต่พอเจอฝ่ายชายนะคะ ฝ่ายเจอพระเอกทีไรเนี่ยก็จะโอ้โหยนะ ทะเลาะกันนะ แต่ก็เป็นการทะเลาะแบบ แบบเถียงกันแบบเด็กๆสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเหมือนทั้งคู่เนี่ยเสพติดการทะเลาะกันน่ะนะคะ ทีนี้ ทั้งคู่ มองดูแล้วก็ต่างคนต่างชอบนั่นแหละ แต่ไม่ได้แสดง ไม่ได้แสดง อะไรที่มันจะเป็นการแสดงความรักว่าทั้งคู่รักกันน่ะ นะ คือต่างคนต่างมีฟอร์ม ต่างคนต่างมีตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้า ถ้า ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ดันไปรู้ว่าเราชอบเนี่ย โอ้โห เราจะต้องเสียฟอร์มมากเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จน จนในที่สุด ฝ่ายหญิงนะคะ ก็ตัดสินใจ แต่งงาน ตามความต้องการของครอบครัว นะคะ นะ เหมือน เหมือนนางเอกก็จะประมาณแบบ เป็นแพะอะเนาะ แพะเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเป้าหมายของนางเอกอย่างหนึ่งในชีวิตเลย ก็อยากให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย แพะเนี่ย แพะนี่เป็นสัตว์ที่ฉลาดนะ แพะนี่ฉลาดกว่าแกะอยู่แล้วนะคะ แล้วแพะก็ เอ่อ เรียกว่า สบายๆ ชอบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็อีกมุมหนึ่ง แพะก็จะขี้ใจร้อน ตรงไปตรงมา พูดจาขวานผ่าซาก ซึ่งมุมแบบเนี้ย ตัวนางเอกไม่ได้มีให้คนอื่นเลยนะคะ นอกจากพระเอก ในสายตาคนทั่วไป นางเอกก็แบบสุภาพเรียบร้อย น่ารัก มีเสน่ห์ แต่พอเจอพระเอกปั๊บเนี่ย มันเหมือนแบบพูดจาขวานผ่าซาก แบบใจร้อนขี้วีนขี้เหวี่ยง ทะเลาะกับพระเอกเป็นประจำ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแพะเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะ แล้วก็จะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะคะ แล้วก็ชอบ ชอบแบบว่าเวลาที่สนใจอะไรก็จะ ก็จะสนใจให้ความสนใจนะคะ ก็จะน่ารักนะคะ ทีนี้ ส่วนสิงโตเนี่ยนะคะ สิงโตเนี่ยก็จะเป็นนักล่าเหยื่ออยู่แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิงโตก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นักหรอกนะคะ เพราะจริงๆแล้วเวลาล่าเหยื่อเนี่ยมันจะเป็นหน้าที่ของสิงโตตัวเมียนะคะ ทีนี้ไอ้ฝ่ายชายเนี่ยนะก็เหมือนพระเอกของเราเนี่ยแหละ เหมือนพ่อสิงโตนี่แหละก็เหมือนไม่ค่อยกล้า แล้วก็กลัวเสียฟอร์มประมาณนี้นะคะ ทีนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ก็รักแต่ยังไม่ได้บอกกันเลยถูกไหมคะ <laughs> มีใครไหมคะ มีใครไหมคะที่ท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ แล้วรู้สึก รักอ่ะ รัก รักคนเนี้ย แต่ไม่ ไม่กล้าบอก ไม่กล้าแสดงออก นะ ก็มีเพลงเยอะแยะมากเลยนะ ไม่กล้าบอกเธอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะบางคนก็กลัวที่จะเสียความรักนี้ไป หรือกลัวที่จะเสียสัมพันธภาพอันนี้ไปนะคะ ในเรื่องเนี่ยพระเอกก็ ก็รอจนแบบ ก็ไม่บอกนะ จนนางเอกแต่งงาน เรียกว่าเข้าพิธีแต่งงานนะคะ พระเอกก็ถึงขนาดไปทำลายพิธีเลยนะ <laughs> ไม่แบบเป็นแบบขัดขวางทุกอย่างที่จะไม่ให้นางเอกแต่งงาน แต่ก็ พระเอกก็ยังไม่ยอมเปิดใจในช่วงแรกๆค่ะนะคะ ก็หาเหตุผลหานู่นหานี่หาว่าไอ้คนที่จะแต่งงานด้วยไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยบางทีเนี่ย การปากแข็งมันก็ทำให้บางทีเราอาจจะสูญเสียความรักเนาะ ทีนี้มันก็ ก็จะมีหลาย หลายคนนะคะ หลายคู่ที่เป็นอย่างเงี้ยนะ ก็คือแค่แบบเหมือนแบบจริงๆแล้วมีความใฝ่ฝันที่อยากจะคู่กัน แต่พฤติกรรมเนี่ยมันแค่เหมือนแบบ ดูอย่างเดียวอะ ดู ส่อง ตามนะ ตามไปดู ดูเลยเนี่ยนะคะ ดู และไม่ take action อะไร นอกจากว่าถ้าเวลาเจอกันนะคะ ก็จะทะเลาะกันชวนทะเลาะ แต่ลึกๆเนี่ยจริงๆแล้วมีความเป็นห่วงกันทั้งสองคน ซึ่งอันเนี้ยทั้งพระเอกและนางเอกคู่เนี้ยต่างก็รู้ว่า มีความเป็นห่วงกัน มีความซาบซึ้งกัน แต่เวลาแสดงออกให้คนอื่นเห็นนะคะ ก็เหมือนทะเลาะกันเถียงกันนะ ก็ดูเหมือนความเป็นมีความเป็นเพื่อน แต่จริงๆอ่ะทั้งคู่มันมีความมีความรู้สึกพิเศษต่อกันนะคะ มันก็จะมีหลายคู่ค่ะที่ที่เป็นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่อยากที่จะไปบอก ไม่อยากจะบอกว่า เอ้ย เรา เราชอบนะ เพราะกลัวว่า กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไป กลัวเขาจะรังเกียจนะคะ เพราะตอนเนี้ยความสนิทมันก็ดีอยู่แล้วเนี่ย บางคนก็ ก็เลยไม่อยากจะแสดงออก แต่จันจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันทำให้เรา อึดอัดนะคะ คนดูยังอึดอัดเลยนะ จะเป็นผู้ดูนะ เฮ้ย ทำไมมันไม่เปิดใจกันล่ะนะ ทีนี้ หลายท่านก็จะบอก เอ๊ะ แล้วเราควรจะเปิดใจ กับผู้หญิงเมื่อไหร่หรอ นะ หรือเราควรจะเปิดใจกับผู้ชายเมื่อไหร่หรอ นะคะ ทีนี้เนี่ย มันไม่มีสูตรตายตัวหรอกค่ะ เพียงแต่ว่า อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าช่วงเวลาที่เราอะ รู้สึกชอบใครเนี่ยนะคะ เราก็ เราก็ enjoy กับมันนะเนาะ ทีนี้คนถ้าคนที่แบบไม่ได้เป็นคนปากแข็งนะคะ เป็นคนที่ตรงๆ เป็นคนที่ตรงๆนะ เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เราชอบคนนี้ เรารู้สึกชอบ อาจารย์ว่าความรู้สึกแบบนี้มันดีนะ แต่ทีนี้บางคนเนี่ยมันยังไม่รู้ตัวไงนะคะ ว่า อุ๊ย อันนี้คือชอบเรานะ หรือกำลัง หรือชอบผู้หญิงคนนี้ หรือชอบผู้ชายคนนี้ บางทีมันยังไม่รู้นะคะ แล้วก็อาจจะทำ เขาเรียกว่าทำกิริยาอะไรแต่งให้มันแบบว่าตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดน่ะ อันนี้เขาเรียกว่าบางทีเรายังไม่รู้จักตัวเอง แล้วก็ยังไม่เข้าใจความรู้สึก อาจารย์ว่าการที่ทำความเข้าใจความรู้สึกว่า เออ เราชอบคนแบบนี้ หรือนะคะ หรือบางทีเนี่ยเรา เราก็ชอบแค่ส่วนเดียวเนาะ ชอบแค่หน้าตาของมันแต่ไม่ชอบนิสัยเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ว่าเราหาจุด หาจุดที่มันจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วเราอะรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้นะคะ เราจะได้แสดงออกอย่างเหมาะสม อันนี้คือคน อี คิว ดีนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ เราไม่รู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับคนคนนี้ หรือเราพยายามที่จะปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความรักมันสายเกินไป แล้วก็มีหลายคู่นะคะ ที่ผู้ชายไม่กล้าบอก ยังไงก็ไม่กล้าบอก แล้วก็เก็บความอึดอัดไว้ แล้วก็บอกว่าเหมือนรักเขาข้างเดียว มันมีความรู้สึกที่มันไม่กล้าอย่างเงี้ย โอ้โหแบบ แต่บางคนไม่กล้าบอกก็โชคดีนะ <chuckles> ผู้หญิงอาจจะไม่ได้ดีมาก อาจารย์ว่างี้นะ สมมติเรารู้สึกเราชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ดูแล้วแหละว่า คนคนนั้นน่ะดีละ อาจารย์ว่าเราก็ค่อยๆ ค่อยๆตีสนิท แล้วมีโอกาสก็ค่อยๆบอก หรือให้คนอื่นช่วยไปบอกไหม ไม่งั้นก็จะมีระบบแม่สื่อทำไม แต่จะคิดว่าการบอกเองอ่ะเป็นเรื่องที่น่ารักมากอ่ะ บอกแบบบอกทั้งเขินๆอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เราไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะว่า คนเขาจะดูถูกความรักเรา คนดีนะคะ เขาไม่ดูถูกความรัก แล้วถ้าคนที่เขาอาจจะมาดูถูกความรักเรา อาจารย์ว่ามันก็ มันก็เราก็จะได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ จะรักแล้วก็ไม่สมหวังมันก็ไม่เป็นไร เราได้รัก เราก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะที่เราได้รัก เรารักคนเป็น อาจารย์ว่ามันก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆ ค่อยๆดู ทีนี้ระยะเวลาสำคัญค่ะ บางทีเราก็ปิ๊งนะ เราก็ค่อยๆดูไปนะคะ แล้วก็ศึกษาไป ทีนี้ถ้ามันมีช่วงแหละ อาจารย์ว่ามันเป็นช่วงที่เรียกว่ารักล้นใจอะเนาะ ช่วงรักล้นใจเนี่ย ถ้าคนปกติ คนไม่ปากแข็งอะ มันก็จะต้องบอกแล้วแหละนะคะ แต่ถ้าช่วงรักล้นใจ แล้วมันก็ยังไม่กล้าจะบอกอีกเนี่ย แปลว่าตัวตนเราสูงมากอะ เรากลัว เรากลัวเสียหน้า เรากลัวเก้อนะคะ มันก็ต้อง ต้องค่อยๆ ค่อยๆสังเกต หรือบางคนเนี่ยนะคะ แอบรัก นะ แอบรักแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปบอก หรือไม่มี ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งได้ไปคบด้วยซ้ำไป เนี่ยเราก็ต้องพยายามดูก่อนว่า เออ ของเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะ ทีนี้ถ้าเราสนใจใคร อาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้นะ รักใครก็รักได้ แต่จะใช้ชีวิตร่วมกับใครเนี่ย มันต้องระวัง เดี๋ยวนี้โจรเยอะ มิจฉาชีพเยอะ ดูกันนานๆ สืบประวัติเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับสังคมสมัยนี้นะคะ แล้วก็ต้องให้แน่ใจว่า เออเนาะ เขา เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ธุรกิจแชร์ลูกโซ่ นะ ไม่ได้เป็นผู้ก่อการ ไม่ได้เป็นอ้างยี่ หรืออาจารย์ว่าถ้าดูง่ายๆอ่ะ ดูว่าคนที่เราชอบอ่ะ ศีลห้าควรต้องครบ นะคะ เรารักได้นะ แต่ถ้าศีลห้าเขาไม่ครบอ่ะ อาจารย์ว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วย เพราะมันจะเหนื่อยนะคะ ถ้าเขาผิดศีลหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะ เก็บความรักไว้เลยค่ะ นะคะ นะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ว่าการเลือกคบคนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ นะคะ แต่ที่อย่าง อย่างพระเอกกับนางเอกคู่เนี้ยนะคะ นางเอกเป็นคนดี นางเอกเป็นคนดีมากนะคะ แล้วก็ แล้วก็มีความคิดที่ดี อาชีพการงานก็ดีเนี่ย พระเอกก็ควรจะต้องฝึกที่จะบอก แต่ในพอสุดทางนะคะ เกือบจะจบเรื่องถึงจะ ถึงจะบอกกัน <laughs> นะ ก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้เป็นรักที่แบบว่ากว่าจะ กว่าจะลงตัว เพราะมันแค่ปากแข็งจริงๆ ทั้งคู่ใจตรงกันแล้วแหละ แต่ว่ามันปากแข็งกันทั้งคู่นะ เกือบจะเสียไปแล้วนะคะ เกือบจะเสียโอกาสไปแล้วนะคะ ทีนี้ หลายท่านที่ยังไม่แน่ใจก็ยังไม่ ยังไม่ต้องบอกก็ดีนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคหลอกกัน หลายท่านนะคะ หลาย อาจารย์ก็มีคนที่แบบว่ามีเพื่อนที่แบบรู้จักกันอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเนี่ยก็มาถูกหลอกเอาตอนอายุมากอะไรเงี้ยนะ <laughs> นะ ก็อาจารย์ว่าการดูอย่างระมัดระวังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ นะ เกณฑ์ง่ายๆ เขาถือศีลห้าไหม เหมือนสมมติอาจารย์จะให้ใครยืมเงินเนี่ย ศีลห้าครบไหม ถ้าศีลห้าครบ อาจารย์ก็ให้ยืมเงินนะ เพราะว่าคนพวกนี้เราจะได้เงินคืนนะคะ แต่ถ้าเราไปคบ ไปคบคนพาลนะคะ มันก็ มันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยค่ะนะคะ งั้นเราก็อย่าให้ชีวิตรักใครก็ได้ แต่อย่าให้ชีวิตของเราเสียหายนะคะ แล้วก็รักคนดีน่ะ ก็ ก็ดีนะ หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยรักแล้วก็ปรากฏว่าคนที่เรารักก็ดูไม่ค่อยดูเป็นเทาๆเนาะ ก็รักได้ แต่อย่า อย่า อย่าเอาชีวิตของเราไปยุ่งไปผูกพันกับความเทาๆอ่ะนะคะ มันอาจจะรักแบบห่างๆ รักได้แต่ร่วมชีวิตไม่ได้ แบบเนี้ย ถ้าเราแยกแยะได้ ฉันว่าชีวิตเราก็ มันก็ไปต่อได้ด้วยพลังงานดีๆนะคะ เอาละค่ะ อาจารย์หยิบ อาจารย์หยิบอันนี้กล่องให้นี่หรือยัง ยังนะ อ่า อาจารย์ฝากเรื่องนี้นะคะ ก็ พยายาม อาจารย์ก็จะเน้นเรื่องศีลห้านะ ศีลห้านี่ก็แบบว่า เอ่อ ดื่มเหล้าเนี่ยนะคะ ก็ ก็ถือว่า ถือว่าผิดศีลนะ หลายท่านบอก โอ๊ย อาจารย์เชย <laughs> บอกว่าเวลาดื่มเหล้าเนี่ยนะคะ มันทำให้เราขาดสติ การขาดสติเนี่ย แล้วบางทีเนี่ยเราก็อาจจะไปทำอะไรที่ ที่มันไม่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะไปคุยกับ กับคนที่แบบอาจเป็นคนสีเทา หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะทำ ทำให้เกิดปัญหาในชีวิตได้ อาจารย์ว่าถ้าเรานะคะ ไม่ดื่มเหล้า แล้วก็เอาเงินค่าเหล้าเก็บไว้ สมมุติว่าเราดื่มเหล้า สมมุตินะคะ สัปดาห์ละห้าร้อยบาท ต้องเกินเนาะ สัปดาห์ละห้าร้อยบาท สมมติว่าเดือนหนึ่งนะ สมมติว่าบอกว่าดื่มผมดื่มเหล้าสัปดาห์ละครั้ง อะไรเงี้ย สมมติครั้งละห้าร้อยบาท หารกับเพื่อน อาจารย์ว่าสี่ครั้งนี่คือ สองพัน น่ะนะคะ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ปีหนึ่ง สองหมื่นสี่ ค่ะ เอา สองหมื่นสี่ ไปซื้อทองดีกว่านะ อาจารย์ว่านะคะ เราก็เก็บเงินด้วยวิธีนี้ค่ะ แล้วก็เหล้ามันก็ทำให้เราเสียสุขภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าดื่มเหล้าเลยนะคะ ถือศีลให้ครบจะดีกว่านะคะ แล้วก็จะได้มีสติด้วยนะคะ บางทีเหล้าดื่มเยอะๆมันก็ทำลายสมองนะคะ แล้วก็เหล้าก็จะทำให้เกิดปัญหาสังคมมากมาย แล้วก็ขับรถขับราก็อันตรายด้วยนะคะ อาจารย์ฝากไว้นะคะนะ เพราะฉะนั้นฮีลใจน้องพระเอกคนนี้นะคะ ก็กล้าๆหน่อยค่ะ มีเหตุมีผลนะคะนะ แล้วก็ลดตัวตนลงมา แต่ก็รักต้อง ต้องจะบอกรักก็เหมือนเอารักคนที่ใช่พิจารณาก่อนแล้วกันนะคะ จะบอกรักใครก็ให้เขาเป็น ให้เขาเป็นคนที่เหมาะสมในชีวิตของเราอ่ะ อาจารย์ว่านะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ